สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูคุณปู่แซม CAT E200B ครับ ทีมงานเสี่ยหมึกหรือว่าบริษัทโพธินาครับบ้านฉาง ใครจะทำถนนติดต่อได้ครับจะเอาหินเอาทราย ทำบ้านจัดสรรนะครับอยู่บ้านฉาง นี่แกะมา40 ปีน้องยังแจ๋ว แกก็จะมีลูกน้องครับลูกน้องเยอะ ยกห้องแถวให้อยู่เลย ใจดีครับเทรลเลอร์มี มอเตอร์เกรดเดอร์มีรถบดมีรถน้ำรถน้ำมันมีหมดครับ สุดยอด ถือว่าหาดูยากนะครับ สมบูรณ์อย่างนี้ โอ้คันนี้แกหวงมาก บอกให้10 ล้านก็ไม่ขายครับว่าซานเพิ่นว่านะ เพราะว่าเสี่ยหมึกแกมีคันนี้มา ตั้งแต่รุ่นพ่อครับนะ แล้วก็ เป็นต้นตระกูลเลยคันแรกของท่านนะครับนะนี่ แล้วก็ออกลูกออกหลานพี่น้อง เฉพาะแคทนี่ตรงนี้นะ1 2 3 4ฮิตาชิอีก5แล้วก็ข้างในอีกประมาณ ข้างในก็5-6 คันนี่ครับนะ ถ้ารวมมอเตอร์เกรดเดอร์รวมมีทั้งโคมาสุด้วยครับ ทั้ง10 ล้อทั้งอะไรนี่ โอ้ ประมาณ เกือบ30นะพี่น้องโอ้ต้นผักบุ้งงาม20 ตันยังแจ๋วครับกำเนิดเกิดที่แดนปลาดิบ 100% Cat E200B แท็ก80ครับ roller 7 carrier 2สุดจัดอีหลี ไม่ดูไม่ได้พี่น้อง รออย่างนี้นี่ โอ้สมัยก่อนนี่ตัวนี้ control สั้นนะครับ สมัยก่อนในรถนี่แข็งโป๊กครับ ถ้าเทียบกับปัจจุบัน นี่เป็นแบรนด์ USA เลย อัพ อัพ โอ้ กีสลักนี่ยังเปรี้ยครับคือ เสี่ยหมึกเวลาวันหยุดหรือว่าไม่มีงานนะพี่น้องช่วงหน้าฝนก็จะ ให้ลูกน้องนี่ซ่อมบำรุงรถเลยนะครับซ่อมเลย อ่ะเรียบร้อยครับ ก็ เอาประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวพาไปดูแคทตัวอื่น เดี๋ยวพักผ่อนแล้วคุณปู่พักผ่อน คุณปู่แซมครับ หล่อเฟี้ยวเลยพี่น้อง สุดๆจริงๆถือว่าหาดูยากครับ ดับเครื่องแล้วโอเคขอบคุณน้ามากครับ มาดูอีกมุมหนึ่งครับ นี่แคทนะ เสี่ยหมึก บริษัทโพธินาคแกก็จะซื้อ ตัว C ตัว C ยังอยู่ไหม
สีขายแล้วครับ
อ๋อ C CD Next Gen มีหมดนะครับแก
เย็นอยู่ข้างในแล้วก็ ล้างอยู่ในโรงแล้วก็ตัวใหม่
ครับโอ้มีทั้งอ๋อซีสูบนี่ GC นี่
ใช่ครับ
โอ้มีฮิด้วยครับฮินะ โอ้กาในฝูงหงเลยฮินี่ครับอันนี้ก็ จากคันเดียวพี่น้อง จากคันเดียว ตอนนี้เยอะมากประมาณ20คัน นี่313 D2GC ครับนะ โอ้ตัวนี้ก็4สูบนะ ตัวนี้ใช้ค่อนข้างจะใช้ดีครับใช้ดี ตัวนี้ดีนี่เป็นของมันเร็วครับนะ ตัวดีนี่เป็น6สูบของมันเร็ว แล้วก็ตัวนี้ 360E ตัวใหม่ตัวนี้ นะครับ ตัวเล็ก D2 น้อง D2L นะครับตัวนี้ รอครับรอแต่ว่าเป็นมุมยาวนะครับC 7.1 นะตัวนี้6สูบไดเรกครับ รอ โอ้ 5G 5G ก็ 6BG1 พี่น้อง Isuzu นะ โอ้ รถแกก็แกะมาแต่ป้ายแดงโอ้ปุงกีเป็นรูเลย แต่ว่าเจองานหนักนะ ข้างในมีอีกหลายคันครับนะ มีหลายคันเลยอ่ะ เวลาหมดเวลาพี่น้องผมขอตัวก่อนขอให้เสี่ยหมึกหรือว่าบริษัทโพธินาคบ้านฉางนะครับ มีงานเยอะๆมีงานเข้ามาเยอะๆนะครับแล้วก็ เฮงๆรวยๆ ข้างในมีอีก หลายคันครับยัง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสมาระยองก็จะ รีวิวให้พี่น้องได้ชมกันช่วงที่ทำงานนะครับช่วงนี้รถจอด นะ เพิ่งจอดแล้วก็ใครที่ต้องการหินทรายก็ มีครับอยู่ที่พารานะ ตรงนี้พาราเนาะ
ใช่ครับ
ขึ้นหาดพารานะครับ ข้างในก็จะมี warehouse มีบริษัทมีที่ซ่อมบำรุงแล้วก็มี10ล้อมีมอเตอร์เกรดเดอร์ มีเทรลเลอร์ โรเบตมีหมดครับอยู่ในนั้น ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ